พี่น้องคะถึงยามคับขันนะคะ วงการหมอลำไม่เคยทิ้งกันค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะ บอสโจยมนิลนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ แล้วก็บอสนกพงศกรค่ะของวง เสียงวิหกนะคะ ได้ยื่นมือเข้า support แม่นกน้อยอุไรพรนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็น ทั้งสองท่านที่เป็นผู้นำองค์กรหรือว่าเป็นผู้นำหมอลำทีมใหญ่นั่นก็คือ นกพงศกรค่ะแห่งเสียงวิหกนะคะ แล้วก็บอสโจยมนิลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ในงานเปิด เปิดฤดูกาลทั้งสองท่านนะคะ ได้ออกมา ซอยเหลือ support แม่นกน้อยนะคะ ในงานวันเปิดวงครั้งที่สองนะคะ ของเสียงอีสานค่ะ นั่นก็คือบอสโจยมนิลค่ะ เพิ่นได้เตรียมทีมน้องๆแดนเซอร์นะคะสำหรับงานนี้นะคะ เป็นงานเปิดวงครั้งที่สองของแม่นกน้อยอุไรพรค่ะพี่น้องคะแต่บอสนกเสียงวิหกค่ะ เพิ่นก็ได้เตรียม ฉากเวที และต่างๆที่พ่อสิมีแล้วพ่อที่สิซอยแม่ได้ค่ะ บอสนกพงศกรเต็มที่กับแม่นกน้อยอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะนี่คือศิลปินตัวอย่างกับการว่า ศิลปินหมอลำพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เวลา ตกบันไดพลอยโจรหรือว่าถึงเวลาคับขันมา เพิ่นฮักกันเหนียวแน่น อยากจะบอกว่าจังซี่ค่ะพี่น้องคะวงการหมอลำเพิ่นฮักกันเหนียวแน่น เพิ่นเบิ่งกันเพิ่นผนึกกำลังซอยกันนี่แหละค่ะ แสดงให้เห็นถึงความฮักไม่เคยจืดจางของวงการหมอลำพี่น้องคะนี่แหละค่ะสำหรับบอสโจเองนะคะ เพิ่นกับ หลายๆท่านคงจะพอรู้นะคะ ว่าบอสโจยมนิลเพิ่นเป็นคนใจใหญ่ใจสปอร์ต ใจกว้างส่ำใดนะคะ แล้วบอสนกพงศกร ยิ่งเห็นเห็นอยู่แล้วพี่น้องคะผู้ชายคนนี้เป็น มักเป็นผู้ให้ ถ้าได้ให้แล้วมีความสุข แล้วบอสนกพงศกรนะคะ ออกมาโพสต์บนหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเองนะคะ บอกว่า อันใดที่ลูกพ่อสิซอยแม่ได้ขอให้บอกค่ะ แล้วบอสนกพงศกรเพิ่น support แม่นก หลายอย่างพี่น้อง ซึ่งเฮาบ่สามารถสิ ไปบอกได้ว่าอีหยังแน่นะคะบ่ว่าสิเป็นฉากหรือว่าเป็นเวทีเป็นชุดเป็นหยังต่างๆที่ขาดเหลือ หรือว่าพอสิซอยได้นั่นล่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะสำหรับวงการหมอลำบอกได้เลยว่า ฮักกัน ฮักกันแพงกันค่ะพี่น้องแม่นกน้อยนะคะก็ถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งของวงการหมอลำยืนหยัด จากมือนั่นถึงมือนี้พี่น้องคะแม่นกน้อยอุไรพรของเฮายืนอยู่บนเส้นทางนี้ สี่สิบเจ็ด ปีเต็มในวัย หกสิบเจ็ด ปีของผู้หญิงคนนี้บอกเลยว่าแม่นกน้อยอุไรพรเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากพี่น้อง เป็นตำนาน นกปีกเหล็กอีหลีค่ะพี่น้องคะสมฉายานกปีกเหล็กของคุณแม่นกน้อยอุไรพร บ่มีมือตายค่ะพี่น้องคะล้มกี่ทีก็ลุกได้เหมือนเดิม เพราะอีหยังพี่น้องเพราะพลังรักของเสียงอีสานพี่น้องคะพลังรักจากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่า ลูกเต้า ที่เพิ่นแตกแขนงออกไป ได้ดับได้ดีแล้วนะคะได้ ยืนได้ด้วยลำแข้งแล้วจังซี่ค่ะเพิ่นก็ บ่เคยทิ้งแม่นกเพราะว่าแม่นกเพิ่นกับพ่อหลอดเพิ่นเป็นคนที่ มีอัธยาศัยดีแต่ใดเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ลูกเต้าแต่ใดพี่น้องค่ะความดีกินได้นานพี่น้อง กินได้ทนกินได้นานเบิ่งได้จากแม่นกน้อยเลย คุณแม่นกน้อยไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสีย บ่เคยมีว่า วงเสียงอีสาน อ่าไปมีปัญหากับวงนั้นวงนี้ไปอ่าโพสต์นั่นโพสต์นี่ทำให้วงอื่นเสียหายไม่มีเลยค่ะพี่น้องคะนี่คือแม่ตัวอย่างหรือว่าเป็น ครอบครัวหนึ่งที่สมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะพี่น้องคะล่าสุดบ่ว่าตั้งแต่บอส อ่าโจยมนินทร์บอสนกพงศกรนะคะ ล่าสุดยายสิได้เข้าไปเห็นคุณแม่ปานดำคำคูณค่ะปานดำคำคูณนะคะซึ่งหลายท่านถ้ารู้จักเสียงอีสานก็ต้องรู้จักปานดำคำคูณค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นนางเอกอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับแม่นกมาก ยาวนานมากค่ะพี่น้องแล้วช่วงหนึ่งนะคะเพิ่นก็ได้อำลา ลงวงจากเสียงอีสานนะคะแล้วเพิ่นก็มาอยู่แบบ สักพักหนึ่งนะคะแล้วเพิ่นก็ได้มาอยู่กับ บอสนกพงศกรนะคะซึ่งก็เป็นลูกของแม่นกคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะตอนนี้ค่ะแม่ปานดำค้ำคูณเพิ่นก็ได้เข้า มาอยู่กับเสียงวิหกกับน้องปริมน้องปริมธัญพรนั่นก็คือเป็นลูกสาวของ แม่ปานดำค้ำคูณนะคะเพิ่นเขาพากันเขามาอยู่กับวงของพ่อนกพงศกรบอสนกพงศกรนั่นแหละค่ะ ล่าสุดยายสิได้ไปเห็น เพจของแม่ปานดำค้ำคูณนั่นแหละค่ะเพิ่นออกมาโพสต์นะคะบอกว่าน้องปริมน่ะถาม ว่าแม่ฮ้องไห้เฮ็ดหยัง อันนี้คือน้องปริมเพิ่นถามแม่นะคะแล้วแม่เพิ่นบอกว่า บ่มีคำสิบอกบ่มีคำสิบรรยายว่าฮ้องไห้เฮ็ดหยังเหลือใจเจ้าของค่ะพี่น้องบ่มีหยังที่ว่าสามารถซอยแม่ได้ อ่ะบ่บ่มีหยังที่สามารถซอยแม่นกได้ค่ะได้แต่เหลือใจได้แต่ให้กำลังใจค่ะนี่คือความหักความผูกพันของแม่ปานดำคำคูณนะคะที่มีต่อแม่นกน้อยอุไรพรค่ะเห็นบ่ค่ะความดีถึงแม้ว่า เพิ่นออกจากแม่นกมาแล้ว เพิ่นก็บ่เคยว่าสิทิ้งแม่นกค่ะพี่น้องทุกคนพอดแม่นกน้อยฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะขอให้วงเสียงอีสานของเฮานะคะ รอบนี้นะคะขอให้ ดังกว่าเก่าอีกหลายเท่าเลยค่ะพี่น้องคะเชื่อมั่นในฝีมือของเสียงอีสานค่ะว่า เพิ่น การันตี ความ เก่งความสามารถ ของบุคลากรของแม่นกน้อยอุไรพรค่ะเพราะว่าเพิ่นยืนหยัดอยู่เส้นทางนี้มายาวนานค่ะพี่น้องค่ะหลายคนกะเห็นแล้วตัวว่าสี่สิบเจ็ดปีพี่น้องเอาเสียงอีสานเนี่ย เป็นตำนานมากสำหรับหมอลำเสียงอีสานนะคะพี่น้องคะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนนะคะที่คอยแม่นว่าซอยหยังแม่นกน้อยบ่ได้นะคะ คอยส่งกำลังใจนะคะคอยซอยกันซื้อบัตร กลุ่มปิด เวลาเพิ่นมีกลุ่มปิดอีหยังต่างๆ พ่อทีสิซอยเหลือหรือว่าจุนเจือเป็นอีกหนึ่งเป็นกำลังใจอีกส่วนหนึ่งให้แม่นกน้อยอุไรพรได้ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่แม่หัก เห็นประวัติของแม่นกน้อยแล้วพี่น้องโอ้โห ยอมรับว่าแม่นี่สู้จริงๆ ผู้หญิงคนนี้แกร่งจริงๆหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้อง ยังมีความสามารถสติปัญญาอีหยังเพิ่นคือยังพร้อมที่สิสู้ไหม อืมสุดยอดจริงๆค่ะเป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะขอให้เฮงเฮงปังๆค่ะขอบคุณทุกแรง support ของทุกๆท่านนะคะที่เขามายื่นมือเขามาซอยหมอลำ เสียงอีสานค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ